ท่านพยมครับเบอร์8
วันนั้นพกเลย
ที่ไหน
ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาคับเราพาไปดูครูยม นายพยม พรหมเพชร ผู้สมัครสสเขต3สงขลาพรรครวมไทยสร้างชาติลงพื้นที่หาเสียงในเขต3กันนะครับเดี๋ยวไปดูลีลาครูยมกันก่อนครับ
นะครับระบบน้ำนะครับระบบชลประทาน ได้เน้นเต็มทีนะครับเน้นเต็มทีวันนี้ผมลงสมัครพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลข8ครับแล้วก็ทีมของนายก ประยุทธ์จันทร์โอชาหมายเลข22ครับหมายเลข22นายก
ครูยมนี่รอบที่แล้วหักปากกาเซียนเลยครับได้เป็นสสสงขลาไม่ธรรมดาครับครูยมเรียกว่าแมว9ชีวิตเหมือนกันเป็นมาหมดแล้วครับทั้งครูทั้งสจทั้งสส เรียกว่าทุกแวดวงในสงขลานี่ไม่มีใครไม่รู้จักครูยมอาจารย์ยมหรือว่าลุงยมครับ ทำได้หมดตั้งแต่โฆษกบ่อนวัวยันโฆษกงานศพบางคนตั้งฉายาสสร้อยศพสสงานศพก็เพราะแบบนี้แหละครับเรียกว่าแทบไม่มีงานศพงานบุญงานบวชงานไหนที่ไม่มีครูยมครับเพราะแบบนี้แหละครับก็เพราะความดีนี่แหละครับรอบที่แล้วจึงได้เป็นสสแม้จะเป็นสสแต่ถ้ามีเวลาก็ยังไปช่วยเป็นโฆษกอยู่นะครับสสคนอื่นนี่เขาไปเป็นสสกันแล้วแต่ว่าเวลาไป 1 2 3ทำได้หมดแล้วครับตั้งแต่โฆษกบ่อนวัวยันโฆษกงานศพบางคนตั้งฉายาสสร้อยศพสสงานศพก็เพราะแบบนี้แหละครับเรียกว่าแทบไม่มีงานศพงานบุญงานบวชงานไหนที่ไม่มีครูยมครับก็เพราะแบบนี้ครับเพราะความดีนี่แหละครับรอบที่แล้วจึงได้เป็นสส แต่ว่าแม้ว่าจะเป็นสสแล้วนะครับถ้ามีเวลาก็ยังไปช่วยเป็นโฆษกนะครับสสคนอื่นเขาไปเป็นประธานครับแต่ว่าครูยมไม่เป็นโฆษกครับครูยมบอก ผมก็เป็นของผมแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับจะให้ผมเปลี่ยนยังไงครับมารอบนี้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่จากพรรคพลังประชารัฐเดิมมาใส่เสื้อตัวเดียวกับลุงตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีหนาวเหมือนกันครับแม้ว่าเขต3รอบนี้จะหนักหน่อยเจอทั้งสมยศไพรด้วงจากพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าโกถึกและก็นายไพรพัฒโน หรือว่านายกไพรครับจากพรรคภูมิใจไทยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าครูยมก็ยังสู้ครับไม่ถอยด้วยไม่มีแผ่วรอบที่แล้วเดินยังไงรอบนี้ก็ยังเดินอย่างนั้นครับแรงไม่ตกครูยมนี่พูดก็พูดครับต่างจากผู้สมัครคนอื่นก็ตรงที่เดินไปหาเสียงที่ไหนส่วนใหญ่มีคนแต่ยกมือไหว้ก่อนครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาหาเสียงผู้สมัครเนี่ยต้องยกมือไหว้คนอื่นครับก็เพราะว่าเห็นหน้าครูยมแล้วนี่มันน่าไหว้จริงๆครับรอบนี้ พรรคใหญ่เขาแข่งกันครับแข่งกันแย่งคะแนนดีไม่ดีครูยมได้เฉยอีกครับก็เป็นไปได้นะครับเรื่องได้ไม่ได้นี่ไม่รู้ครับแต่ชื่อครูยมนี่ยังอยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่สงขลาแบบนี้ตลอดไปแน่นอนครับเดี๋ยวไปฟังเสียงครูยมกับการเลือกตั้งครั้งนี้กันครับ
นะครับว่าการป้องกันแชมป์เนี่ย ผมพยายามอย่างที่สุดครับเพราะตลอดระยะเวลา4 ปีผมไม่หนีหายพื้นที่ ไม่ไปไหนเลยนะครับว่างเว้นจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันคารวันพุธหรือพุธพฤหัสผมต้องกลับมาในพื้นที่อยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดทุกๆงานทุกๆเรื่อง นั่น